สวัสดีและก็สบายดียามเช้าๆพี่น้องมาทุกคนเด้อแต่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามนะครับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ วันนี้แม่ตาน้อยจิพาพี่พาน้องมาหาต่อยมาชมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือจะกินนั่น แกงไข่มาชมนะก็เลยมาต่อยมาชมนะกะจักที่ได้หรือบ่ก็ไปลุ้นน้ำกันนะพี่น้องเนาะบรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นสีครึ้มๆลมๆหนาวๆเลยนะพี่น้องเอ้ย ไปไปพี่น้องไปมาเว้าลายยายห้างไปหาต่อยมาชมแม่ตาน้อยก่อนสิไปแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องของไทยขอบใจพี่น้องของลาวเนาะ มาวันนี้แม่ตาน้อยก็บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาทีมเก้าเบาคำแล้วก็ผู้ผาตาน้อยพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจการที่ให้คลิปต่อไป ไปไปไปพี่น้องไปของเราลายยายห้างเดี๋ยวมันฉี่ชายฮู้บ่าวตาน้อยมันก็เยอะลอยน้ำนี่นะ น้ำเจอยามนี่ยังมันมีน้ำลอยเยอะลอยน้ำไหมนะอ่ะบ่าวผู้พาเป็นกับพี่น้องเอ้ยจากมาเจอเด้อมาเจอผู้พา
มคอ
มาโค มาโคใช่เลยนะ
อืม
อืมเหยื่อแล้วเนาะมาโคเนาะเหยื่อไหวอะไรนะ
อ้าว
พี่เด้อนี่นะ
ผอม
กระโปรง อืมผู้พาเป็นในกระโปรงตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นโค้งเอา ชื่อบัวยมินน้ำกระโปรงชื่อบัวยมินสบายดีป้าลุงหรือยัง ไง สบายดีป้าลุงหรือแม่
มาดิลุง
มาหาเพิ่มมานี่นะ
ตอนพี่ส้ม
ไปชมมิญาติมันครบข่าวตาน้อยเป็นพี่น้องเอ้ยอย่าไปลอยน้ำอาน้ำมาเชื่อเนาะยามนี้มันมีน้ำแหงมานะฮ่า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  มันมันแงกแงกฮะแล้วไปลอยน้ำหน่อยนะนะฮ่า ตอนนี้แม่ตาน้อยกะได้ยางไปหาห้างมาชมแถวนี้นะพี่น้องเอ้ยกะจักที่มีหรือบ่ในห้างมาชมกะแม่ตาน้อยได้ยางมานี่ก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ยห้างมาชมนะอยู่พูดพี่น้องเอ้ยพู ห้างบางใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยพู เหยื่อช่ำก็ยังคงแม่ตาน้อยเลยพี่น้องเอ้ยจักที่เอาได้หรือบ่ชอบเบิ่งบ่คำเป็นที่ขึ้นได้หรือบ่ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิใช่หรือบ่นะคำเป็นกะได้ฮิวมาชมลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนขึ้นนะแม่ตาน้อยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะตอนนี้เพิ่นก็ได้หั่งมาแล้วก็ได้ฮิวมันลงมานำนะ ว้าตัวหั่งเมียน้อยพี่น้องเอ้ย อืมอืมอืมสำคัญชมแล้วบ่คำเป็นแบบนี้นะ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะฮะว้าพี่น้องเอ้ย ว้าตัวผู้ชมมาหน้ามาครับนะ มาตัวพี่น้องเอ้ยแม่เตะออกมาแล้วนี่นะ ว้ายตุ้ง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 ลมก็ยังอยู่บ่นี่นะ มีลมก็ยังพี่น้องเอ้ยเยอะเกินวาย มันไข่อยู่ไว้นะ เบิ่งดู เบิ่งก็คือดูไข่อยู่ไว้นะ
อืมไข่มันตกมาแล้วนะ
เออ ปาดพี่น้องอู้จุจ๊ะจุจ๊ะจุจ๊ะ ไม่ไหวไม่ไหว เสียดายจากกระอย่างน้อยป่ะพี่น้องเอ้ย ตุ้ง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 เอ๋มาแล้ว เสียดายเด้เฮมาแล้ว
อืมเอาอีกสอง
อือหือเสียดายเด้เฮมาแล้ว ไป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 มาเยี่ยมเบิ่งมาชมของแม่ตาน้อยเอาเมื่อกี้นะพี่น้องเอ้ย ป๊าบตัวพี่น้อง ห้างเดียวละอันนี้นะ ชุดยอดเลยพี่น้องเอามือนี้นะ แม่ตาน้อยหมานขนาดมือนี้ห้างหนึ่งได้ปกหลายนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอดแม่ตาน้อยได้ยางมานี่กะได้เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยห้างมาชมนะ นะพี่น้องเอ้ยจักสิเอาได้หรือบ่ได้เพราะว่ามันอันนั้นนะนะ มันเป็นน้ำมัน มีคือน้ำน้ำเป็นตะไคร่อยู่ได้ไข่เจแต่ว่ามีคือน้ำกะ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาได้หรือบ่ความเป็นในห่านอะไรพี่น้องเอ้ย นะ
ตั้งน้ำทั้งหมด
มันค้างอยู่คือน้ำมันนี่นะ คันอยู่ถ้าเราโกงไอ้เปานี่ก็มันก็สบายอยู่ดอกนะ แต่ค้างอยู่คือน้ำ นี่เราแตะแล้วนะ
น้ำอีกบาทนี่ อืม
ว้าว เสียดายจังจะพาจะพาจะพาเอากระยังก่อนยังโต่งแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย ยังโต่งคู่เชือกกระยังแล้วมันนี่อ้ายเสียดายดิแตะละ โอ้ยแตะละ เอ้า ฮัลโหลพี่ได้เปล่า บ่ได้พี่น้องเอ้ย หาแผนการใหม่อีกบัดนี้แผนการนี้เลยแล้ว อ่ะขี้ได้เด้เป็นโงนอยู่นะฮะไข่นะไข่แท้ไข่ว้าลีนะ
นี่ทุกกระป๋อง
เช็ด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 อ่าตกละ มาตัวออกมาได้จะเป็นชิ้นเปิดชิ้นมันแล้วพี่น้องเอ้ย อือหือเมืองแน่มาชมนะไข่ใช่ไหมพี่น้องเอ้ย อันนี้ ว้าว ชุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาชมแต่น้อยจะเล่าก็ ที่ได้เนาะ ที่ได้แต่มันแตะนะ อือหือยางมันนี่ก็ได้เห็นนี่พี่น้องเอ้ย ห้างไม่เยอะได้ได้ห้างน้อยอันนี้นะฮะนี่เดี๋ยวบอกคำเป็นตันเอาก็ เอ๊ะจะหยอมในเป้า กันเยอะคือกินนี่เฉยบ้าคักแล้วเนาะพ่อพ่ออะไร ไอ้ห้างน้อย มันก็ไข่อยู่บ่อยเนาะ คือขี้เบาๆใช่ งั้นมีไข่นะ ไข่บ่เบิ่งจะเล่าเชื่อก็ยังก็
อืมตุ๊
ไข่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้โหเป็นนี่
ในน้องนี่ก็ในน้อยนี่ก็ไข่ได้ยางมานี่ก็ได้เห็นนี่พี่น้องห้ามชมนั่นน่ะตอนนี้บ่คำเป็นก็ได้ขึ้นอัน ขึ้นอันห่านแล้ว จากที่ใดหรือบ่ได้ทำชมก็อยู่พูนละ อยู่ชูงผู้พี่น้องเอ้ย อยู่เทิงผู้ ผู้หางมาชมนะอยู่ผู้พูนผู้ผู้ อ่าตัวอยู่ชูงพี่น้องเอ้ยผู้หางมาชมนะ นี่เบิ่งบ่คำเป็นจะเอาได้อยู่บ่ตอนนี้บ่คำมันก็ได้ขึ้นหอดหางมาชมนะพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้เป็นในตัดอายุนะ โอ้ยจีได้มาละเตะเนาะ โอ้ โอ้โอ้ หมุนไอ้ตุ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าเตะมันพี่น้องเอ้ยหมุนไอ้ตุ้ยมานะจีได้ดิมามีไข่อยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย นี่แม่ตาน้อยคิดได้เอาไปเชือกยางก่อนว้ายเป็นเม็ดเป่งมาละ โอ้ยหุยหุยหุย เม็ดเป่งทั้งหลาย ฮะเพมาละ เอ้ยเป็นเม็ดเป่งมาละห้างที่มันเม็ดตะน้อยมาเมื่อกี้นะอ่าตัวชีได้มาบ่ทันมันพี่น้องเลยกลายเป็นเม็ดเป่งหมดอ่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้คือห้างที่ชองที่ประคำพินบักลงมากกกมงอันต้นอันเม็ดตะน้อยนะมีอยู่สามห้างพี่น้องเอ้ยห้างใหญ่ๆทั้งหมดแต่ว่า บ่คำพินเอาได้แต่ชองห้างนะห้างที่สามจะขี่เอาได้หรือบ่ลักหาลักลีมาชมแล้วดีเม็ดตะน้อยคิดได้เอาเชือกกระยังก่อนดีเม็ดตะน้อยคิดได้เอาไปเชือกกระยังก่อนพี่น้องเอ้ยนี่นะมาห้างนี้ไข่แน่นอนพี่น้องเอ้ยนักอะไรห้างนี้ ไข่พี่น้องเอ้ยห้างนี้นะ เฮ้มาละเฮ้มาละ ตุ้ยตุ้ยตุ้ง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 มันครบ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 ครบครบครบ เห็นนี่แล้วพี่น้องไอ้ห้างมาชมนั่นน่ะอยู่ผู้อยู่ชูงผู้พูนเธอประคำเพ่นบังเอาก็ มีแต่ห้างชูงชูงพี่น้องไอ้ห้างต่ำก็บ่มีบ่คำเป็นการได้บักลงมามันกันได้ค้างอยู่อัน โกมาโหดพี่น้องเอ้ยเป็นผีเอาอยู่ แต่สิเอาได้หรือบ่ ค้างชูงค้างก็ อ่ะก้อยไปเกาะห้างมาชมมันก็แตะแล้วบัดนี้มืดแนวได้เบิ่งห้างบ่คำเมนมาเมื่อกี้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิไข่อยู่บ่เพราะว่าห้างเมื่อกี้นี่นะเอาไปได้ใช่ไหมน้องเอ้ยก็ได้หาห้างใหม่อีกตอนนี้นะอันนี้ อืมไข่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย อืมอืม อืมเฮ้มาละเฮ้พี่น้องแม่ตาน้อยได้ยางมันก็ได้เห็นอีห้างมาชมน้ำบักง่ายนึงยานตะบกไข่กันไข่นี่ว่าตัวอายุแล้วนี่นะ เออบอกคำพี่เอาเบาคำไปนินไปจินอ่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะคืนได้หรือบ่นั่นนะ ขึ้นไม้อันนั้นโลด ไม้ละโคโลดขึ้นก็ได้ โอ้ย นี่นะห้างมาชมอยู่นี่ เอา ตกเลยนะ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกไว้ <laughs> แม่ตาน้อยจะลืมเห็นจักไว้จักกี่ไว้ อืม ไอ้ที่บอก
ไข่แท้
มาพี่น้อง เป็นแม่เป็นผู้ชมดีกับไข่พี่น้อง คือพอข้ามเป็นกระเล่า กระเล่าแห้งก็บ่ได้อีกก็พี่น้องเอ้ยอายุอายุลงโลด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ถือว่าแม่ตาน้อยก็ได้มานเลยขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อ่าตัวพี่น้อง แม่เป็นกระลายอันนี้ ไข่กระลายแม่เป็นกระลายตาน้อยกับมาค่ำก็ได้ผ้าได้ยางหาอันตามป้าเล่าน้อยๆอันแคมเดินพี่น้องเอ้ย จากที่มีหรือบ่นี่นะไปหาบุก็ นำมันนี้แหละ ป้าตัวหมาวายนั่นก็เป็นแจ้งเป็นแจ้งอยู่งามอะไรนะหางมันนี่แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีพี่น้องเอ้ยหางผู้ชมนั่นนะฮะ อยู่พุ่นละสามห้างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าห้างเยอะห้างนึงนะน้อยช่องห้างเดี๋ยวคือพอคำเพ่นบังเอาเอ็ดอยู่ยอดในเป้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันอยู่น้ำเครือน้ำน้ำมันนะพอคำเพ่นก็ได้ตัดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ไปเห็นฮอดบ่คำพี่น้องเอ้ยเลิงปลาเหล่าหกห้ามมันนะ อ่าเจ้าหกเจ้าหก ด้านเอาก็เป็นก็ได้ดึงลงมามันนี่ อ่าอยู่ทงผู้ก็มีพี่น้องเอ้ยห้ามมันง่ายนึงแต่ว่ายันเอาบ่ได้ดอกผู้มันมีก็คือทั้งหมด อ้ามันก็ได้อยู่บ่นะไม่ว่าดึงลงมาอัน บ่ลงจำบ่คำพี่น้องได้เอาลงมาได้จะเตะผ้าเพิงนะชมเดบ่ไข่ๆนึงดีแม่ตาน้อยสิได้เอาไปเชื่อกับยังก่อน อ่าชีได้นะพี่น้องเนาะค้างอยู่เด้อเทิงผู้มืดว้ายเฮ้ยแล้วบึ้ม บึ้มมึงอ่ะพี่น้องเอ้ย วู้ วู้เสียดายเสียดายนะพี่น้องเนาะ เสียดายแต่มันเตะมันคุหมด อือหือ ไข่แท้ไข่วาง แม่ตาน้อยได้ลอดดงลอดป้าห้ามานี่ก็ได้เห็นอีพี่น้องเอ้ยห้างผู้ชมนะ อ่านี่พี่น้อง แต่ว่าห้างบ่ใหญ่เลยห้างชำนี้ก็ไข่เด้อพี่น้องเอ้ยนะนี่ช่องห้าง อ่าตัวเด็กแม่ตาน้อยสิได้เอาก่อนเอาไปเจอกับยังก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ขี้เอาเนี่ยเลยดอกเมเด้แดงๆอยู่นะ มามาเบิ่งเคอดูไข่อยู่บ่อยนะ เบิ่งเดี๋ยวแม่ตาน้อยเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันสิไข่อยู่บ่ห้างน้อยๆชำนี้นะ ไข่หรือบ่ไข่ ป๊าดตัวพี่น้องอันนี้ ชุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยป๊าดตัวห้างน้อยๆไข่เลยนะ ครบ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 ตัวบักลากินไปนี่ลูก หืม อ่ะบักลากินเพ้อ บ่ <laughs> กินมาโหดบ่ล่ะ ป๊าดตัว งามนี่พี่น้องเอ้ยฮอดเดนชี่แล้วมาโหดชุบงาม งามแท้งามหวานเนาะ บ้านตาน้อยเป็นกันได้กินอยู่นะ เอ้พี่น้องแม่ตาน้อยได้ย่างมานี่กะได้เห็นอีพี่น้องเอ้ยช่องห้างอยู่น้ำดีแล้วนี่นี่แม่ตาน้อยที่ได้บักก่อนบอกคำเป็นตัดพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยว่าคือคือว่าจะตัดเอากินเนี่ยแต่ว่าตัดบ่ได้มันอยู่ผู้อี แม่ตาน้อยยื้อบ่ถึงบ่คำไป
คอยบากอันคอยหักเขาหักเลย
อ้าวค่าน้ำนะ ฮึม อ่าตัวพี่น้อง ยังบ่เตะแล้วบ่นะ นี่นะ ยังอยู่ดีบ่คำเป็นได้ตัดเอามาเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ตาน้อยสิได้เอาไปช่วยกระยังก่อน เป็นตะไคร่อยู่บ่นี่นะ ยันบอกไข่นะ หนักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ อืม โอ้โอ้ยขาไม้ขาไม้ขาไม้กระยังขาไม้ กะบังดูไข่บ่
มันไพ่เลย
ไข่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยนะฮะเชิงไว้แต่ไหนผู้ไทยเพิ่นกะฮะ ตอนนี้แม่ตาน้อยกับบ่ค่ำกับผู้พากะตาน้อยกะได้พาได้ญาติแล้วพี่น้องเอ้ยตอนไม่ชมนะ เดี๋ยวแม่ตาน้อยกะจะได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้มันกะ เริ่มชายเยอะกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยแดดจะไม่ได้ฮ้อนดอกเพราะมื้อนี้บ่มีแดดมันเป็นสีครึมๆมานะ ว่าแดดก็บ่แดด ว่าครึมก็บ่ครึมมันเป็นอยู่จะมันเป็นอะไรเป็นสีกระตุ้ยอยู่นะพี่น้องเอ้ย ก่อนที่มือแม่ตาน้อยกะเฮ้อพี่น้องเยี่ยมเบิ่งกะยังมาชมของแม่ตาน้อยก่อนว่ามันสิได้หลายหรือบ่นะแม่ตาน้อยกะได้ ย่างมาเยี่ยมเบิ่งกะกะยังมาชมของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย อ่าตัวมื้อนี้นะได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมานเลยแม่ตาน้อยนะ มาชมของแม่ตาน้อยนะอ่าตัวสั่งลุมนี่งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าชุดยอดชุดยอดมื้อนี้หลังจากที่เยี่ยมก็ยังแล้วแม่ตาน้อยกะสิได้มื้อก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> วันนี้เพราะว่าตอนนี้มันก็ชายแล้วเนาะตาน้อยก็จะกินข้าวแล้วตอนนี้นะแม่นบอกประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้อง เมื่อกับแม่ตาน้อยกะบ่ได้อันย้างดอกมื้อนี้นะแม่ตาน้อยได้ขี่รถไถมานะเพราะว่าบ่าวตาน้อยเพิ่นมานำ ว้าเสียงลมก็แห้งเลยพี่น้องเอ้ยนะคะเสียงอุกอุกมื้อนี้นะ กะเมื่อพบเด็กก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยกะได้พาเดเมอร์แล้วพี่น้องเอ้ย ขี่รถไถมาแล้วตอนนี้นะ อ่าก็ท้อนกระแทกอันนี้นะรถไถกะ แดดหอนแล้วโง่ควายก็ห้ามมานอนตามผมพี่น้องเอ้ยฮะตัวลายนี่โง่ควายนะนะ หอนแล้วก็ห้ามหาผมเชฟๆแล้วตอนนี้แม่ตาน้อยกับบ่คำกะได้มาเทิดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ตาน้อยกะสิได้ไปหากินมาชมแล้วก็หาไอ้กินก่อนเพราะว่าตอนนี้นะจะกินข้าวแห้งเลยนะบ่คำเป็นเอากิ้วเอาก่อนพี่น้อง อ่ามันเกาะกับอันเบอตองคักอันนี้นะเนาะ มื้อนี้นะงามพี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่โคกับของนางเมเป็งกับหลายพี่น้องเอ้ย มาชมนะ
โอ้จับแล้วก็คุบแล้วเนาะโหเลย
อ่าบ่คำพี่ในเอาบตองชื่อเพราะว่ายังไม่เป็งมันออกนะ อ่าไม่เป็งกับบักหลาย นี่มีเอาบตองยังเต็งออกเหมือนอีนะ ขณะเอาบตองชื่อยังออกนะตอนนี้กะคือบ่คำเพิ่นเอามาเถอะชื่อกะชามพี่น้อง อ่าตัวไก่กะบ่ได้เฮกะมาลังยืยๆมาพี่น้องเอ้ย คือบ่คำเป็นกิ้วพี่น้อง โอ้ยไก่กะลายเองนะแม่ก็บ่ได้หลายดอกแม่น้อยเดียวนึง แต่แม่เป็งมันเชอ ไก่ก็ได้ตั้งกระโพดเลยไก่กับไก่แม่ตาน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยเอามาตะหน้านะเพราะว่ายันแล้วยันกากินก็เลยเอามาเว้นตะบานแต่ว่าอยู่หน้าก็มีอยู่ไม่ได้เอามาเมิดดอกเอามาบ้านน่ะชงเมพี่น้องเอ้ย นะ ไม่ได้เฮกันเยอะๆมาใกล้นะ ไก่นี่ก็โพดเลยเนาะ ไอ้ถึนๆมาเว้นเฉลยก็ไม่ได้อันแม่มาชมนะก็ได้ ไก่จะกิน อันนี้พี่น้องมาชมของแม่ตาน้อยตอนนี้ก็ได้กิ้วได้กิ้วแล้วเรียบร้อยดีแม่ตาน้อยก็จะได้เชื่ออื่นตะน้ำก่อน หาวดีแล้วพี่น้องเอ้ยแม่เป่งกับมัน ไข่นะโอ้ยเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้เชื่อขึ้นก่อน อ่าตัวนั้นนี่พี่น้องทางลุ้มมันงามเลย อ่าเฮ้ยละเฮ้ยละ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยมือนี่งามอันนี้นะ
ชุบเม็ดเลยเหรอ
ฟ้าตัวใครมาชมของแม่ตาน้อยมันนี้พี่น้องได้หลายอีนะนะ ขึงก็ชามน้อยจนจะห้อนก็ชามขึ้นแต่แม่ตาน้อยกับบ่ได้ชุบมืดนะพี่น้องเพราะว่ายันกินมามืดนะ ชุบเอาแม่ตาน้อยว่าอย่าแกงนะไม่ได้แกงครับชุบเอาเพราะว่ายิงข้าวแห้งอะนะ บ่ทันละพี่น้องแม่ตาน้อยก็ได้แบ่งไว้กับถ้วยแถมเงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าชุบมืดยังกินมามืดนะมาชมมากระลายนะแม่ตาน้อยก็ชุบช้ำนี้ละ เดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้ไปชุบกันมานี่ตัวคำเป็นช่อยอันหูพักเชื่อน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบือพักอันพังหอมนะมันน้อยเดียวนึงนะนั่น น้อยเดียวนึงก็เลยเอาหูพักเชื่อน้ำ คำเป็นการได้ช่วยบือมาเลย แม่ตาน้อยก็ได้ปรุงเครื่องแล้วพี่น้อง มาคิดกะ บ่ได้จี้เลยพี่น้องอยากกินข้าวแห้งไหม บ่ทานละจี้กะ บ่ได้เชื่อมืดดอกจะมาคิด
อืมต้นฮัก
หรือพักผักหอม ข้าวไหม้ ข้าวไหม้กับชุมชื่ออันนั้นนี่เนาะ เป็นมีชับลาบเยอะเลยข้าวโพนี่กะ มันชิเตะอยู่บ่มาคิดนี่ เอาไปนี่เพื่อจะได้กินได้แล้วมัน กินก่อน อืมใช่ปะ พอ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 นี่พี่น้องตอนนี้แม่ตาน้อยกะได้ชุบแล้วเรียบร้อยละนี่แม่ตาน้อยกะจะได้ตัก ชุบมาชมหากินข้าวกันมานี่ตักชุบมันข้าวมาชมหากินข้าวกันน้อย อ่าต้องเป็นแต่แซ่บอยู่นะมันนี่เนี่ย
น้อยนั่นน่ะให้ยังเอานางว้าวนั่น ถ่ายกินนี่น้อย หรือชอบชิวนะลูก
พี่น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะ ไอ้ต้มหน่อไม้อันแม่ตาน้อยหามากแต่มื้อนั้นนะ แล้วก็มีชุบมาชมพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวง่ายแม่ตาน้อยมาแซ่บนะมื้อนี้นะชุบมาชมเป็นแต่แซ่บยังไงนี่ อืมกระตุกกะฮะกระตุกอีเพลงมามาพี่น้องมากินข้าวมา อืม อืม
ถ้าไปเยี่ยมบ่คม ว้าวก็คมหัว
อืมแต่น้อยเออก็มัน เคยเป็นตาราง
มือเขาจับเออเขาเขาจะทำซีดไปแดงนี่ ที่หัว
เขาไปกินไหมอ่ะ เจ้าของร้านมันคือ
จ้าลูก เขาเลือกมันมาเห็นบ้าง บ่เห็นคนใด ลืมไปเป็นบาน
นั่นหากยาก
ไปกินอัน เห็นว่าท่านโก้นะ ตัดตีละแกงอยู่เนาะการ เยอะกินของมือ
กินข้าวกินน้ำแล้วแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะผู้ใดที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าแล้วบอกกันหน้าก็พอกันใหม่อ่ะขอขอบใจหลายๆ